นางสนมแห่งฟินิกซ์ พิชิตโลก บทที่หกร้อยเจ็ดสิบหก ส่งอาหารให้สามี เฟิ่งหยินซวงมีงานยุ่งตลอดเช้าและหงหลวนร่วมมือกันต่อสู้และในที่สุดก็ทำอาหารกลางวัน กับข้าวสามอย่างกับซุปหนึ่งอย่างเข้มข้นมากหลังจากที่พวกเขาใช้เวลาสั้นๆพวกเขาออกจากลานด้วยกันและหงหลวนขับรถไปที่สะพานเทียนเหอไม่ใช่ว่าไม่อยากหยุดแต่คือหยุดไม่ได้ ตอนนี้หงหลวนเข้าใจเหตุผลในการหยุดการสูญเสียในเวลาที่เหมาะสมตราบใดที่ท่านใจเย็น และปล่อยให้สิ่งต่างๆพัฒนาไปอย่างช้าๆแม้ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะหาทางออกในเวลานั้นหลังจากมาถึงที่หมายเฟิ่งหยินซวงยังคงปิดหน้าของนางด้วยผ้าคลุมหน้าแม้ว่านางจะมองไม่เห็นใบหน้าของนางแต่ชุดสีขาวของนางเช่นดอกชบายังคงดึงดูดความสนใจของผู้อื่น หงหลวนยังสวมผ้าคลุมหน้าสำหรับฮันเอ๋อใบหน้าหล่อเหลาสีชมพูเข้มและดูตลกขบขัน ใน เวลานี้เขากำลังมองไปที่แม่ของเขาด้วยความไม่พอใจบนใบหน้าของเขาและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความคับแค้นใจตอนนี้เขาเริ่มสงสัยอย่างลึกซึ้งว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มิฉะนั้น ทำไมแม่ของเขาถึงเอาขี้เถ้าหนึ่งกำมือมาทาหน้าเขาตอนที่เขาทำอาหาร เฟิ่งหยินซวงก้าวออกจากรถมาก่อนและเห็นว่ามีคนจำนวนมากวางสะพานและสร้างถนนใน บริเวณนี้บางคนมีหน้าที่ลากเกวียนหินเหล็กและอื่นๆในขณะที่บางคนดำลงไปในน้ำเพื่อสร้างต่อหม้อสะพานทุกคนปฏิบัติหน้าที่และดูยุ่งมาก ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วพวกเขายังไม่รู้วิธีที่จะพักผ่อนก่อนและเก็บแรงไว้ทำงานให้ดีขึ้น เป็นเรื่องน่ายินดีที่ยังเห็นผู้หญิงจำนวนมากรอรับประทานอาหารกลางวันให้สามีรับประทานเฟิ่งหยินซวงดีใจที่เขาชวนหงหลวนมาที่นี่มิฉะนั้นอาเฉินคงน่าสงสารเกินไป นางเดินเข้าไปใกล้รถมาหยิบตะกร้าอาหารออกมาและยัดใส่มือหงหลวน เร็วเข้าไปส่งอาหารให้สามีของเจ้า หงหลวนเงียบหลักฐานคือนางต้องหาใครสักคน นางทำได้เพียงลาออกจากเฟิ่งหยินซวง และ เดินไปที่แม่น้ำด้วยกันเท่าที่ตาเห็นพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งสวมอเสื้อผ้าเนื้อหยาบและทำงานหนักหลายคนรวมตัวกันเป็นกลุ่มและทุบหินด้วยค้อนขนาดใหญ่หงหลวนคิดว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะหาคนจากทะเลอันกว้างใหญ่นี้ไม่ต้องพูดถึงว่าคนคนนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นตราบใดที่พวกเขาหาไม่พบพวกเขาก็สามารถกลับไปได้ แน่นอนว่า เฟิ่งหยินซวงไม่โง่ขนาดนั้นคนเยอะทำไมต้องหาทีละคนแล้วเรียกคนดูแลมาถามว่าพอไหม ถ้าทำไม่ได้ก็แค่ให้เงินไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เงินทำไม่ได้หงหลวนตกตะลึงถ้านางไปถามใคร จริงๆนางจะไม่เปิดเผยเหรอ แต่ก่อนที่นางจะหยุดเฟิ่งหยินซวงได้เดินไปไกลแล้วหัวหน้างานเป็นชายที่ดูจะอายุสี่สิบเศษเขาพูดจาหยาบคายแต่ดูตรงไปตรงมาและซื่อตรงมากหลังจากได้ยินความตั้งใจที่จะมาพวกเขาก็ไม่สร้างปัญหาใดๆและส่งคนไปตรวจสอบทันทีอย่างไรก็ตามหลังจากดื่มชาไปได้ครึ่งถ้วยก็มีคนมารายงานทันที นายหญิงอาเฉินไม่อยู่ที่นี่แล้ว โครงการซ่อมสะพานของเราในครั้งนี้ใหญ่หลวง และ ต้องมีการคัดแยกวัสดุและสิ่งของมากมายเมื่อเราลงทะเบียนในวันนี้คนของเราเห็นว่าเขาค่อนข้างมีความรู้ด้านกวีนิพนธ์และหนังสือและเขาเก่งเรื่องการคำนวณเขาจึงปล่อยให้เขาไปที่บัญชี ก็อย่างนั้นแหละ เฟิ่งหยินซวงไม่สงสัยอะไรเลยอาเฉินดูเหมือนจะมีนิสัยเหมือนหนังสือและเขาอ่อนแอมาก เขา ต้องแบกไหล่หรือยกมือขึ้นไม่ได้มันไม่เหมาะกับงานที่แข็งแรงขนาดนั้นหงหลวนประหลาดใจมากยิ่งขึ้นถ้านางไม่รู้เรื่องวงในเมื่อนานมาแล้ว นางคงเกือบจะเชื่อไปแล้ว บทที่หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวใจที่แตกสลาย ท่านหญิง ในเมื่อเขาไม่อยู่ที่นี่เรากลับกันก่อนเถอะหงหลวนแนะนำโอกาสนี้ โดยไม่คาดคิดการเตรียมการของชายผู้นี้ค่อนข้างครอบคลุมและอาจถือเป็นเรื่องน่ากังวล สำหรับนางแต่เฟิ่งหยินซวงไม่ต้องการจากไปอย่างง่ายดายพวกเขาใช้เวลาทั้งเช้าเพื่อปรุงอาหารมื้อกลางวันที่หรูหราบัดนี้ไม่มีใครพบเห็นพวกเขาจึงกลับไปเช่นนี้ก่อนอื่นนางขอโทษสำหรับผลของการทำงานหนักของพวกเขา จะรีบอะไรล่ะเราไม่มีอะไรทำแค่ไปหาเขา นางประเมินต่ำไปว่านางอดทนกับเรื่องต่างๆต่ำไปแค่ไหน นางรู้ได้อย่างไรว่าเฟิ่งหยินซวงคิดถึง นางสุดหัวใจและไม่ต้องการพลาดโอกาสใดๆในการปลูกฝังความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาอย่าคิดว่านางมองไม่เห็นแม้ว่านางจะไม่รู้จักอาเฉิน นางก็ไม่เข้าใจหงหลวนการต้องการให้นางเรียนรู้ที่จะริเริ่มนั้นอาจยากกว่าการไปถึงท้องฟ้าดังนั้นนางจึงต้องการช่วยพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่านางจะเป็นพ่อครัวสำหรับมื้อกลางวันของวันนี้แต่หงหลวนก็มีส่วนอย่างมากเช่นกัน ตราบ ใดที่นางสามารถส่งมันให้กับอาเฉินด้วยตัวเอง นางเชื่อว่าเขาสามารถเข้าใจความตั้งใจของนางได้หัวใจของหงหลวนเริ่มกระวนกระวายอีกครั้ง นางควรทำอย่างไรดีถ้าไปแล้วยังไม่เจอใครก็ไม่ต้องจับกลุ่มกันอีกเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าชายผู้นี้มีพลังเหนือธรรมชาติและสามารถจัดฉากได้เหมือนเขาที่นั่น นาง ติดอยู่กับปัญหาภายในและภายนอกและผู้บังคับบัญชาที่ร่าเริงออกมาเหมือนพระโพธิสัตว์เพื่อคลายการล้อม ข้าเกรงว่าเรื่องนี้จะทำให้สองสาวผิดหวังห้องบัญชีเป็นสถานที่ที่เป็นความลับสูงและต้องปิด วัสดุหลายอย่างให้มิดชิดและไม่รั่วไหล ดังนั้นบุคคลภายนอกจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป แค่นั้นแหละ เฟิ่งหยินซวงเสียสติไปในทันทีดูเหมือนว่าวันนี้พวกเขาไม่สามารถส่งอาหารกลางวันได้ แต่ เขา เขาเปลี่ยนเรื่องคุยทันที ถ้าพวกท่านไว้ใจข้าได้ท่านให้ของกับข้าได้แล้วข้าจะส่งไปให้ท่านชายอาเฉิน ท่านคิดอย่างไร มันเป็นเพียงมื้อกลางวันและไม่มีอะไรต้องหลีกเลี่ยงนอกจากนี้อีกฝ่ายมีความกระตือรือร้นและ สดชื่นมากเฟิ่งหยินซวงย่อมรู้สึกขอบคุณในความกรุณาของเขา ถ้าอย่างนั้นก็รบกวนด้วย มันเป็นเพียงแค่ความพยายาม เขาจ้างคนมาทันทีรับตะกร้าอาหารจากมือหงหลวนและออกจากที่นี่อย่างรวดเร็วเรื่องนี้ได้รับ การแก้ไขอย่างถูกต้องแล้วเฟิ่งหยินซวงและหงหลวนรู้สึกสบายใจทั้งคู่หงหลวนรู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดนางก็ไม่ต้องกลัวว่านายหญิงของนางจะพบว่าอาเฉินอยู่ที่ไหนและเฟิ่งหยินซวงคิดว่าตราบใดที่อาหารกลางวันนี้สามารถส่งถึงอาเฉินได้ในที่สุดมันจะไม่เป็นการสิ้นเปลืองเวลาของพวกเขา ในร้านอาหารไม่ไกลจากสะพานเทียนเหอหน้าต่างห้องส่วนตัวบนชั้นสามเปิดอยู่จากความสูง และมุมนี้สามารถมองเห็นฉากที่อยู่ไกลออกไปได้อย่างรวดเร็ว เขาเห็นหญิงสาวที่สง่างามและสวยงามในชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้นมีแสงที่ไม่รู้จักกระพริบในดวงตาของนางราวกับว่านางกำลังกลั้นอะไรบางอย่างอยู่ ครู่ต่อมามีคนเคาะประตูจากด้านนอก เข้ามา เสียงที่ทุ้มลึกดังออกมาเงียบราวกับหยกด้วยคำพูดที่ราวกับลูกปัดในที่สุดชายคนนั้นก็ผลัก ประตูและเดินเข้าไปเขาสวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบและผ้าเช็ดเหงื่อบนศีรษะราวกับว่าเขาแต่งตัวแบบเดียวกับทุกคนที่กำลังสร้างสะพานอยู่ข้างนอกเขาถือตะกร้าอาหารไม้เคลือบสีแดงอยู่ในมือซึ่งดูคุ้นเคยมาก นายท่านขอรับทุกอย่างเรียบร้อยดีและทุกอย่างราบรื่นเหมือนที่ท่านคิดไว้ บทที่หกร้อยเจ็ดสิบแปด คือความรัก ชายคนนั้นตอบอย่างแผ่วเบาและสายตาก็จับจ้องไปที่ตะกร้าอาหารในมือชายคนนั้นเข้าใจและ รีบเดินไปข้างหน้าด้วยความเคารพ วางไว้ที่นี่สำหรับมื้อเที่ยงค่อยๆทานนะขอรับท่านชาย งั้นก็ลงไปสิ ชายคนนั้นไม่กล้าอยู่อีกต่อไปเขาหันกลับและจากไปอย่างรวดเร็วและทันทีที่เขาเดินออกจาก ประตูความรู้สึกตึงเครียดทั่วร่างกายของเขาก็ผ่อนคลายลงทันทีชายหนุ่มคนนั้นแต่งตัวดีกว่าหิมะและใบหน้าของเขาก็ประหลาดใจเขาไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองเขาเพราะกลัวสายตาของเขาดูหมิ่นโดยธรรมชาติแล้วเฉียนฉินซูไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะใส่ใจกับสิ่งที่เขากำลังคิดและถูกดึงดูดโดยกล่องไม้เคลือบสีแดงที่มีกลิ่นหอมตรงหน้าเขาเปิดฝามามีสามชั้นข้างในมีผักเนื้อปลา และซุป เขาพึมพำในใจอย่างเย็นชาผู้ชายคนนั้นโชคดีจริงๆสะใภ้ที่เพิ่งแต่งงานและนายหญิงของ บ้านร่วมกันทำอาหารเพื่อเตรียมอาหารกลางวันให้เขาและมันก็รวยมากเขาจะเป็นคนแบบนี้ได้อย่างไรเมื่อนึกถึงตอนที่เขาอยู่กับพวกเขาเมื่อสองสามวันก่อนเขาสามารถเพลิดเพลินกับการรักษาเช่นนี้ได้ทุกวันและเขาก็รู้สึกไม่สมดุลมากขึ้นไปอีก ในเวลาเดียวกันคนที่ทำงานหนักอยู่ข้างนอกจู่ๆก็รู้สึกว่าอุณหภูมิลดลงอย่างกระทันหันและหลังของเขาก็เย็นเขามองขึ้นไปบนหัวของเขาวันนี้แดดดีและมันก็อบอุ่นสำหรับเขาแต่ความรู้สึกเย็นนั้นมาจากไหนลืมไปเขาไม่อยากทำอะไรมากแล้วเวลากำลังจะหมดลงเขายุ่งจนไม่มีเวลาแม้แต่จะกินข้าวเที่ยง เขาเหนื่อยและลำบากที่นี่แต่เขาไม่รู้ว่าพระเจ้าที่รักของเขากำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารที่สวยงามในเวลานี้และกำลังรับประทานอาหารกลางวันที่ควรจะเป็นของเขา ในขณะนี้อาเฉินยืนอยู่หน้าประตูเคลือบสีแดงชาติแหงนมองแผ่นป้ายที่อยู่ด้านบนแสงอาทิตย์ ยามเที่ยงส่องกระทบและตัวละครสีทองทั้งสองก็เปล่งประกายเจิดจ้ายิ่งขึ้นเขาก้าวไปข้างหน้าและเคาะประตูเบาๆหลังจากนั้นไม่นานประตูก็เปิดออก และชายที่แต่งตัวเหมือนสมาชิกในครอบครัวก็เดินออกมาเมื่อเขาเห็นชายหนุ่มยืนอยู่นอกประตูเขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีฟ้า พวกเขาไม่เคยอดทนกับคนแปลกหน้าที่ไม่ได้รับเชิญมาก่อนแต่บุคคลนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกเกรงขาม เล็กน้อยโดยสัญชาตญาณ ท่านมีธุระอะไรหรือ คนต่อไปคือเพื่อนของนายน้อยหลิน ข้าต้องการคุยกับเขาผ่านประตูที่นี่ ทันใดนั้นครอบครัวก็แสดงความสงสัยเพื่อนของนายน้อยทำไมถึงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แต่ดูท่าทางหนุ่มคนนี้ดูไม่ใช่คนใจร้าย อย่าโทษลูกชายของข้า นายน้อยของข้ามองไม่เห็นใครเลยในตอนนี้ ทำไม น้ำเสียงของเจียเตียงไม่สามารถซ่อนความโกรธของเขามันไม่ได้ถูกผู้หญิงฆ่าทั้งหมด นาย น้อยมีความรักอย่างลึกซึ้งต่อนางแต่นางต้องหนีไปกับชายอื่นหนึ่งวันก่อนที่นางจะแต่งงานอย่างที่เราทราบกันดีว่าคฤหาสน์หลินเสียหน้านายน้อยใจดีและไม่สนใจ แต่หลังจากกลับบ้านเขาเริ่มไอเป็นเลือดกลางดึกและตอนนี้เขายังคงนอนอยู่บนเตียงนี่มันบาปจริงๆโดยไม่คาดคิดนายน้อยหลินคนนี้เป็นคู่รักจริงๆน่าเสียดายที่น้ำที่ไหลเป็นความตั้งใจ และ ดอกไม้ที่ร่วงหล่นก็ไร้ความปราณี ดังนั้นพวกมันจึงต้องไหลไปตามกระแสน้ำเท่านั้น อาเฉินกล่าวว่า วันนี้ข้ามาที่เมืองแต่ข้าก็ได้ยินข่าวลือมากมายสันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนสวยไม่เช่น นั้นพี่หลินคงไม่รักนางมากขนาดนี้ สวยก็น่ารัก แต่จะมีประโยชน์อะไร นายน้อยของข้าป่วยหนัก หมอบอกว่าถ้าเขาไม่สามารถอยู่ รอดได้ในสองสามวันนี้ข้าเกรงว่า เขาถอน หายใจเฮือกใหญ่และความหมายต่อไปคือชัดเจนในตัวเอง บทที่หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บทบาทของหมอ ตระกูลหลินไร้เดียงสาและเข้มงวดและคนเหล่านี้ก็เติบโตมากับการเฝ้าดูนายน้อยตั้งแต่ยังเด็ก นายน้อยเป็นคนฉลาดหล่ออ่อนโยนและใจดีมาตั้งแต่เด็กแม้ว่าเขาจะพูดคุยกับคนรับใช้ของพวกเขาแต่เขาก็ไม่เคยเสแสร้งและได้รับความเคารพจากทั้งครอบครัวพวกเขากำลังพูดว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงคนใดจะได้แต่งงานกับนายน้อยในอนาคตมันเป็นพรจากบรรพบุรุษจริงๆใครจะคิดว่าผลลัพธ์ดังกล่าวจะจบลงในที่สุด อาเฉินดีใจที่มาถูกเวลาถ้าเขาช้ากว่านี้อีกก้าวหนึ่งหลินซีฉวนจะตายจริงๆและพระเจ้าเกือบจะถูกส่งไปยังสวรรค์ตะวันตกเพื่อไปพบพระพุทธเจ้า งั้นก็พาข้าไปหาเขาเถอะพูดตามตรงข้าเริ่มฝึกวิชาปรุงยามาสามชั่วอายุคนจากบรรพบุรุษของ ข้าและข้าก็เชี่ยวชาญด้านการแพทย์พอสมควรบางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์กับนายน้อยของเจ้าก็ได้ ครอบครัวนั้นก็สว่างขึ้นทันที พูดมากไปก็ไม่จริงเท่าประโยคสุดท้ายนี้นายน้อยป่วยหนัก นาย ท่านได้บอกแล้วว่าประตูถูกปิดและจะไม่มีการเยี่ยมเยียนจากญาติและเพื่อนห้ามมิให้ผู้ใดรบกวนอาการของนายน้อยอย่างไรก็ตาม มี เพียงสิ่งเดียวที่น่าประหลาดใจนายใหญ่ขึ้นป้ายประกาศจ้างหมอชื่อดังรักษานายน้อยด้วยเงินจำนวนมาก หลังจากจุดธูปได้ครึ่งก้านอาเฉินก็ได้รับเชิญเข้าไปในคฤหาสน์ด้วยความเคารพและอาจารย์ หลินมาพบเขาเป็นการส่วนตัวและพาเขาไปที่ห้องของนายน้อยหลินอาเฉินเดินไปที่ข้างเตียงและมองไปที่หลินซีฉวนซึ่งนอนอยู่บนเตียงด้วยใบหน้าซีเซียวและไม่ได้สติแม้ว่าเขาจะไม่ใช่หมอแต่เขารู้สึกได้ว่าลมหายใจของเขาอ่อนแรงในเวลานี้และเขากำลังป่วยหนัก คุณชายมีวิธีรักษาอาการป่วยของลูกชายข้าได้จริงหรือ เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้พูดเป็นเวลานานอาจารย์หลินจึงถามอย่างเป็นห่วง มีก็มีขอรับแต่ขอเลี่ยงไว้ก่อนอย่าให้ใครเข้ามารบกวน อาจารย์หลินเปลี่ยนสีหน้าทันทีมีอะไรน่าละอายเกี่ยวกับการรักษาโรคหรือไม่ นอกจากนี้แม้ว่านายน้อยอาเฉินจะอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนของซวนเอ๋อแต่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเขาจะไว้ใจให้ลูกชายอยู่ในมือของคนแปลกหน้าได้อย่างไรเมื่อเห็นดังนั้นอาเฉินจึงพูดว่า ถ้าท่านไม่เชื่องั้นข้าก็ไปได้แล้ว เขาลุกขึ้นและดูเหมือนว่าเขาต้องการที่จะจากไปแต่อาจารย์หลินรีบหยุดเขาด้วยรอยยิ้ม อย่าเข้าใจข้าผิด แน่นอนว่าข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้นข้าแค่กังวลเกี่ยวกับอาการของ ส่วนเอ๋อข้ามีแค่ส่วนเอ๋อที่เป็นลูกชายคนเดียวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาข้าจะเกรงว่าข้าจะอธิบายแก่บรรพชนไม่ได้ท่านจงรักษาเขา อืมไม่ต้องห่วง หลังจากกำจัดคนเจ้าปัญหาออกไปได้ในที่สุดอาเฉินเดินไปที่เตียงหยิบยาเม็ดหัวใจที่แข็งแกร่ง ออกมาจากแขนของเขาและใส่เข้าไปในปากของหลินซีซวนจากนั้นใช้กำลังภายในเพื่อกระตุ้นให้มันละลายในร่างกายของเขาด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดเพื่อมีผลบังคับใช้นี่คือยาอายุวัฒนะชั้นหนึ่งที่พัฒนาโดยชูทันนายท่านประธานแก่เขาก่อนที่เขาจะมาดูเหมือนว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทราบแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เพียงแต่เขาไม่เข้าใจอะไรคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของการจัดการอย่างระมัดระวังของพระเจ้าในเรื่องนี้และท่านชายหลินผู้นี้จะมีบทบาทอย่างไรในเรื่องนี้ อาจารย์หลินกำลังรออยู่ข้างนอกอย่างใจจดใจจ่อและบางครั้งเขาก็กดหน้าไปที่แผงประตูเพื่อฟังสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในทันใดนั้นประตูก็เปิดออกและเขาก็ตรงเข้ามาโดยไม่ยืนนิ่งเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเขาเห็นอีกฝ่ายจ้องมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มครึ่งครึ่ง อาจารย์หลินนี่คือ เปล่า ไม่เป็นไรแค่ขาข้าเจ็บนิดหน่อยตอนข้าแก่ลูกชายข้าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร บ้าง เขาดีขึ้นแล้ว นี่เป็นคำพูดที่สวยงามที่สุดที่อาจารย์หลินเคยได้ยินในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา เขาเดินไปที่ ประตูทันทีและแน่นอนว่าใบหน้าของหลินซีฉวนมีเลือดฝาดมากกว่าเมื่อก่อนมากและริมฝีปากของเขาก็มีเลือดซึมออกมาเขาตื่นเต้นจนแทบจะน้ำตาไหลทุกวันนี้เขาจ้างหมอที่มีชื่อเสียงกี่คนและในที่สุดเขาก็จากไปพร้อมกับถอนหายใจและส่ายหัวหนุ่มคนนี้ทำได้อย่างไร บทที่หกร้อยแปดสิบ การกำเนิดของความรักคืออะไร อาเฉินเศร้าใจหมอต้มตุ๋นจะเทียบได้กับหมอผียามะที่โด่งดังไปทั่วโลกเชียวหรือในขั้นต้นพวก เขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้ว่าหลินซีฉวนจะเสียชีวิตจริงๆแต่ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาแต่ใครก็ตามที่ทำให้นายท่านจ้องมองที่นายน้อยของตระกูลหลิน ในความตั้งใจจะช่วยโดยตรงต้นกล้าเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลหลินสำหรับคำขอบคุณนับพันของอาจารย์หลินเขายอมรับโดยไม่หน้าแดง ข้าเพิ่งฝังเข็มให้นายน้อยด้านล่าง มันช่วยให้เขาล้างเส้นเมริเดียนที่ถูกบล็อกในร่างกายของ เขาแล้วตราบใดที่เขาดูแลมันในอนาคตเขาจะค่อยๆ ฟื้นตัว เมื่ออาจารย์หลินได้ยินสิ่งนี้เขาก็มีความสุขมากและสั่งให้คนลงไปเตรียมงานเลี้ยงและให้รางวัล ทันทีและขอบคุณคนผู้นี้ที่ทำประโยชน์มากมายให้กับตระกูลหลินของพวกเขาอาเฉินไม่ขออะไรเลยแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่เขาก็ต้องหาข้ออ้างที่จะอยู่มิฉะนั้นเขาจะดำเนินแผนต่อไปได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าอาการของลูกชายดีขึ้นมากอาจารย์หลินจึงวางใจได้ว่าหลินซีฉวนจะถูกส่งต่อให้ เขาหลังจากอาเฉินรับประทานอาหารกลางวันเขาก็รอจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินและในที่สุดคนที่ง่วงนอนก็เคลื่อนไหวเมื่อหลินซีฉวนลืมตาขึ้นเขาเห็นชายคนหนึ่งในซิงยี่ยืนอยู่ข้างเตียง ท่านคือ อาเฉินกำลังจะตอบเมื่อประตูถูกผลักเปิดออกอย่างกระทันหันและมีสาวใช้เดินเข้ามา อาจารย์ยาที่ท่านสั่งพร้อมแล้ว ต่อหน้าตระกูลหลินเขาซึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนของนายน้อยของตระกูลหลินจะต้องไม่เปิดเผยตัว ตนของเขาให้เกิดความสงสัย ดังนั้นเขาจึงหัวเราะเบาๆและพูดว่า ดูเหมือนจะป่วยและสับสนจนไม่รู้จักข้าด้วยซ้ำหลินซีชวนยิ่งอธิบายไม่ได้เขาต้องการที่จะลุกขึ้นแต่ร่างกายของเขาอ่อนแอเกินไปเขานอน อยู่ข้างเตียงและไอตลอดเวลา ดู เหมือนว่าเขาจะหายใจลำบากอาเฉินเอื้อมมือไปตบหลังเขาเบาๆทันทีเอนตัวไปและพูดข้างหูด้วยเสียงที่มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่ได้ยิน ข้าเป็นเพื่อนกับท่านหยุน นางขอให้ข้ามาพบท่าน เมื่อได้ยินชื่อนี้ดวงตาของหลินซีฉวนก็เปล่งประกายด้วยความสดใสดูเหมือนเขาจะเดาอะไร บางอย่างได้และพบว่าสาวใช้ยังคงมองพวกเขาอย่างแปลกๆและพูดอย่างอ่อนแรง วางยาลงบนโต๊ะเจ้าออกไปก่อน เจ้ากะ ในขณะนี้ในห้องเหลือเพียงพวกเขาสองคนเขาตื่นเต้นมากและคว้ามือไว้ที่เจ้าพูดจริงหรือที่ หยุนเอ๋อขอให้เจ้ามา อาเฉินถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ถามว่าโลกสามารถถามอะไรเขาได้และสอนชีวิตและความ ตายแก่เขาเขายังคงอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีนักและเมื่อเขาได้ยินชื่อคนรักของเขาดูเหมือนว่าเขาจะได้รับพลังสดชื่นในทันทียามีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช่และไม่ จู่ๆหัวใจของหลินซีฉวนก็รู้สึกเศร้าใช่นางมีคนที่นางรักอยู่แล้วแล้วนางจะจำเขาได้อย่างไร แต่ตอนนี้นางทำตัวไม่ดี นางมีชื่อเสียงและน่าอดสู นางย้ายออกจากเมืองหงเย่แล้ว หลินซีฉวนเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนมากมายที่กระพริบในดวงตาของเขา ราวกับว่าเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงนิ่งเงียบเมื่อเห็นเขาเป็นเช่นนี้อาเฉินก็เข้าใจ ที่จริงท่านก็เป็นห่วงนางมากเหมือนกันใช่ไหมถ้าใช่ทำไมท่านไม่เก็บนางไว้ข้างตัวและปล่อย ให้นางทนทุกข์กับข่าวลือเหล่านี้ด้วยตัวเองล่ะ หลินซีชวนรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย แน่นอนข้าต้องการ แต่ทุกสิ่งที่นางต้องทนทุกข์ทรมานตอนนี้เป็นเพราะข้าข้าจะทำร้ายนางอีก ครั้งได้อย่างไรถ้าความรักของข้าที่มีต่อนางกลายเป็นภาระ ข้าทำได้เพียงปล่อยมือและอยู่ห่างจากนาง ใช่เขาสัญญาและสาบานไว้แล้วว่าตราบเท่าที่นางไม่ต้องการเขาจะไม่รบกวนนางอีก ขอบคุณที่รับฟังนางสนมแห่งฟินิกซ์พิชิตโลก กดติดตามและเปิดเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดบทต่อไป